กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าแจ้ครับท่านผู้ชม น้าแจ้เพิ่นมาทำบุญครับท่านผู้ชมเนาะรอพระใหญ่ครับท่านผู้ชมรอพระใหญ่ครับก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเนาะนั่งถ่ายอยู่ฟังทั้งทีครับนั่งกินข้าวกินน้ำครับท่านผู้ชมนั่งเศร้าเมื่อยครับ ฝันดีครับได้เลข3ตัวไปฝาก FC งวดวันที่16นี่ครับสิเป็นเด็ดๆตัวไหนครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่ง15ไปสอบถามน้าแจ้ของเฮาครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้าแจ้สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับแจ้สวัสดี
น้าแจ้สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาครับ03จังๆเนาะครับน้าแจ้เนาะ ครับผมมื้อนี้น้าแจ้เพิ่นมาบวงสรวงแล้วครับท่านผู้ชมนี่กำลังเทปูนแล้วบ่ครับ
ยังอยู่ครับ
ยังบ่แล้วบ่ครับนี่
ยังครับ
โอ้พระใหญ่ตัวครับท่านผู้ชม น้าแจ้เพิ่นก็มาร่วมสร้างเป็นสร้างคือกันบ่ครับ
ครับผมแล้วมาสร้าง
นี่เป็นสร้างเลยโอ้ยสุดยอดครับขอเสียงดังๆจักหน่อยเนาะครับน้าแจ้เนาะ
ครับผม
ฝันดีอยู่บ่ครับโค้งสุดท้ายได้นี่
ฝันว่าพญานาคมาหอมแก้มพญานาค มีหญิงครับ
พญานาคผู้หญิงมาหอมแก้ม
ครับ
แนวใดเนาะบาดนี้สีหยังครับพญานาคสีหยังนี่
<laughs> แดงแดงครับ
ฮะ
สีแดง
สีแดงสีแดง
พญานาคสีแดงมาหอมแก้ม
ครับแต่เป็นมีหญิงครับ
เป็นผู้หญิง
ครับ
โอ้ยแปลงกายบ่ครับหรือจังไดนี่
เป็นกาย บ่แปลงครับเป็นพญานาคเลย
แต่หูว่าเป็นผู้หญิงจังไดครับ
เพิ่นมาหอมแก้มผมผมบอกว่าอย่าหอมผมว่า
โอ
เพิ่นมาแลบลิ้นใส่นะใส่แลบลิ้นใส่แก้มนะ
้ ไม่แลบลิ้นใส่แก้ม
ครับ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงล่ะเนาะ ครับผม
<laughs>
สีแดงจึงคืงเลย
ครับ
ตัวใหญ่ส่ำใดครับ
ใหญ่อยู่ครับ
ประมาณ
ใหญ่ใหญ่อยู่ครับ
ซ้ำต้นพร้าวบ่
ครับ
ประมาณต้นพร้าวบ่ครับ
ครับผม
ครับผมประมาณต้นพร้าวเด้อครับเด้อ ไปไหนครับบาดนี้ตัวเลขครับ
ครับ
แต่บาง
ตัวเก่าครับ1,000คือเก่า ยืนยัน 1,000 10
ตัวเลข 1
100
10ครับ
10
ครับมั่นใจ
ครับมักมัน
100%
100% เลย
ครับ
10 10แต่คาถาเป็นแปลเอากับพญานาคล่ะครับนะแจ้สิแปลตัวไหน
ครับ ผมก็ บ่ได้เบิ่งในหนังสือก็ จักมันเป็นเลขตัวใดพญานาค
พญานาคนี่ก็น้ำเก้า
เก่าบ่ครับ
แก้ม
แก้มมันเก่า
กะเก้า หอมห้าหอมหกเนาะ
ครับ
เอา9596ก็ได้เนาะครับนะแจ้เนาะ
ครับผม
กันไว้เนาะ
กันไว้
ครับครับ
9596กับ10 หรือว่า3ตัวกะ
ครับ ครับ
100อันนี้ฝันว่าจังได๋ก่อนครับ100นี่
ฝันว่าพระธุดงค์มาบอกครับ
พระธุดงค์มาบอก
ครับ1,000เพิ่นว่า เพิ่นเอาครับเพิ่นเอาเงินให้1,000นะครับ
1,000 โอ้พระธุดงค์
ครับ
พระธุดงค์หนุ่มเด้เนาะครับเนาะ
นมครับ
เพราะว่ามาถ่ายคลิปก่อนนี่เป็นพระธุดงค์หนุ่มครับ
ครับ
ครับผม นี่เพราะว่า ร่วมกันทำบุญชาวบ้านมาหลายเนาะครับน้าแจ้เนาะ
ครับผม
มั่นใจ 100% ครับผมสุดยอดเลยครับ FC เนาะเอาเว้าหยังกับ
ครับ ครับ
FC นะครับน้าแจ้ มันหมานเนาะ
ครับผม
เอาให้น้าแจ้เป็นไปพักผ่อนไปทำบุญครับ
ครับ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขชุดเก่าชุดใหม่ไว้ครับหน้าจอครับ
ครับ
ขอบคุณในไลฟ์ครับน้าแจ้ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าแจ้ขอบคุ
ครับ
ับ
ณ
ครับครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าแจ้ครับท่านผู้ชมยังอยู่ตัวเก่าชุดเดิมครับท่านผู้ชมเนาะมั่นใจครับ100 100ครับตัดเลนครับ1001ครับ00เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กรกฎาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าแจ้ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9 ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ